วิธีการใส่คีย์เวิร์ดประจำวันเพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกก็คือให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงนี้ในหน้าแรกหรือในหน้าหลัก หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้นะคะ ตรงรูปคนที่มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เราก็กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เรากดตรงแว่นขยายตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ID ในหน้าการค้นหา ID ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะ เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกัน @787 XQZHA เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ID พอเราค้นหาเจอในขั้นตอนต่อไปก็คือการกดเพิ่มเพื่อน หรือว่าการกดแชทตรงนี้ได้เลย ใครที่กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา เดี๋ยวเขาก็จะบอกวิธีการรับ wallet ให้ แต่ถ้าใครไม่ได้กดเพิ่มเพื่อนก็ไม่ขึ้นอะไร คนที่ดูคลิปไม่จบนะคะ แล้วใส่ โค้ดมั่วๆ เดี๋ยวเขาจะขึ้นบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์เพราะอะไร ให้เรามากดอ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คีย์เวิร์ดหมดอายุ ใส่คีย์เวิร์ดก่อนเวลา หรือใส่คีย์เวิร์ดที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าใครที่ใส่คีย์เวิร์ดถูกต้องแล้วก็มาตรงตามเวลาที่บอกในคลิป เขาจะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการแจกวันที่เท่าไหร่จำนวนคนจะอยู่ที่เท่าไหร่จำนวนเงินอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ wallet ฟรีได้เลย การรับ wallet ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปเสร็จแล้วก็เลือกซอง หลังจากนั้นระบบจะสุ่มให้ บางคนอาจจะได้ 1 บาท บางคนอาจจะได้ 2 บาท อันนี้มันอยู่ที่ระบบสุ่มให้นะคะ แค่นี้ค่ะ วิธีการรับคีย์เวิร์ดฟรีประจำวัน แล้วก็วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 7 กันยายน 2565 ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วย เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์หนึ่ง เขาถามว่าคีย์เวิร์ดคืออะไร พี่ไม่ได้บอกคีย์เวิร์ด ก็เลยงงว่า เอ้า ถ้าไม่ได้บอกแล้วคนอื่นเขารับได้ยังไงวะ ก็ดูนิดนึงนะ ใครที่ไม่ชอบดูคลิปแล้วคุณเลือกที่จะใช้วิธีการเลื่อน skip ข้าม เลื่อน skip ผ่านด้วยการแบบขยับไปเรื่อยๆ คุณต้องจ้องจังหวะให้ดีว่า คีย์เวิร์ดจะประกาศตอนไหน ถ้าคุณแบบปืดเดียวจบเลย คุณไม่เห็นคีย์เวิร์ดแน่นอน คุณก็จะบอกว่าไม่ได้บอกคีย์เวิร์ดนะคะ ส่วนการที่จะรับคีย์เวิร์ดได้ก็ต้นคลิปนะมีบอกนะว่าจะรับยังไง ส่วน วันนี้เดี๋ยวจะบอก trick อีกอันหนึ่งที่จะเอามาแนะนำให้เป็น trick ที่ คิดว่าหลายคนน่าจะใช้อยู่ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ trick ที่จะเอามาแนะนำในวันนี้ก็คืออย่างสมมุตินะ สมมุติว่าวันนี้เรารู้แล้วว่า keyword คืออะไร มันยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมเราก็มาพิมพ์รอไว้เลย เนี่ยพิมพ์รอไว้เลย พอถึงเวลาที่ประกาศในคลิปเสร็จ เรากดส่งซะ พอเรากดส่งเสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ เราก็รีบกดตรงนี้เพื่อที่จะไปใส่เบอร์ wallet ของเราเพื่อที่จะรับ wallet ฟรี อันนี้เป็น trick ที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไวที่สุด ส่วนใครที่ไม่ดูคลิปเลยแล้วคิดว่า อ๋อพี่เขาแจกเว้ยใส่ keyword อะไรก็ได้ใส่มั่วๆไป มันก็ไม่ขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรามาอ่านตรงนี้นะคะว่าสาเหตุเพราะอะไร เนี่ยอ่านนิดนึงนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ keyword เพราะอะไร เพราะว่าในการแจ้งบอกกับพี่ค่อนข้างบอกที่จะละเอียดอยู่ ส่วนใครที่บางคนใส่ keyword ถูกนะ keyword ถูกแต่ว่า เวลาคุณไม่ได้มาในเวลาที่ประกาศในคลิป อย่างคลิปบอกว่า 2 นาที 3 นาทีอย่างเงี้ย แต่คุณมาแบบ1 นาทีคุณมากดรับ keyword อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง balance กัน ไม่ว่าจะเป็น keyword ที่มันถูกแล้วก็มาในเวลาที่มันถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือ trick ดีๆ ที่เอามาแนะนำให้ ใครที่ใช้วิธีนี้อยู่แล้วก็ดีใจด้วยนะ ส่วนใครที่อ๋อเรารอเวลาก่อนไว้แล้วเราค่อยพิมพ์ อันนั้นไม่ได้กินแน่ๆนะคะอ่ะประมาณนี้ ส่วนการแจกในวันนี้นะ วันนี้วันที่ 7 ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวขอแจกอยู่ที่55 บาทละกันประเภทการสุ่มจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 50 คน ส่วน keyword ที่จะแจกในวันนี้ก็คือ QTCAKA QTCAKA ส่วนเวลาที่คุณจะสามารถใช้ keyword ได้ก็คือ 21:12 น.ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ 21:12 น.ใครดูจบแล้วก็ขอให้ได้ ขอให้โชคดี ใครไม่ทัน พรุ่งนี้ยังมี มะรืนนี้ยังมี เพราะว่าช่องนี้ Moneyออนไลน์แจก wallet ฟรีทุกวัน วันนี้ใครไม่ทันสามารถไปรอรับอีกอันนึงได้ที่ฟรีมันนี่ อันนั้นก็แจกเหมือนกันนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ